You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의 beautiful.
สวัสดีค่ะ หายหน้าหายตาไปนานกับ How to เนาะก็บางทีก็ไม่รู้ว่าจะแต่งลุคอะไร บางทีก็คิดไม่ออกนะคะ แต่เผอิญสองสามวันก่อนนะคะ ได้มีโอกาสได้ไปทดลองแต่งลุคของสาวเกาหลีนะคะ ได้มีโอกาสประสบการณ์กับตัวเองโอ้ทำไมเคยสนใจสงสัยมานานแล้วทำไมเกาหลีมันต่างไงกับลุคไทย ก็รู้ว่าเออมันฉ่ำอะไรเงี้ยแต่ว่าเออไม่รู้ว่ามันฉ่ำขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ ดูในกล้องอาจจะไม่รู้นะคะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยฟาดไฮไลท์มาอย่างหนักเลยนะคะ กับลุคนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าดูไฟอาจจะไม่ออกแต่เวลาไปออกแดดออกชีวิตประจำวันจะรู้สึกว่าเออนะเราจะ glow แล้วก็วาวๆขาวๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นสาวเกาหลีนะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นที่ไฮไลท์นะคะแล้วก็การลงพื้น ผิวให้ดีการเตรียมผิวให้รู้สึกว่าเออมีความสดชื่นฉ่ำน้ำอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะเป็นอะไรที่ทำง่ายนะคะ เพียงแค่คุณแบบมีผลิตภัณฑ์หรืออุปกรณ์ที่ดีก็จิ๊บคิดว่าลุคเกาหลีก็ไม่ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรานะคะ แล้วก็ เหมาะสำหรับสาว ทุกประเภท ทุกเพศทุกเพศทุกวัยค่ะใครอยากแต่งลุคนี้ก็ง่ายนะมันก็ไม่ได้เยอะไปไหนก็ได้สส่วนใหญ่เนี่ยก็คือแบบใช้เวลาประมาณห้านาทีสิบนาทีก็ออกไปจากบ้านได้เลยนะคะ ก็เป็นลุคที่เออฉันสวยสวยใสนะจ๊ะไม่จำเป็นว่าจะต้องจัดหนักอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นลุคที่เพิ่งจะได้ลองแต่งแล้วก็เออเริ่มเริ่มก็ก็สวยดีนะหน้าฉันก็เบาดีไม่ได้แบบต้องแบบหนักมากบางทีติดขนตามากๆก็ก็รู้สึกหนักอยู่นะคะ ก็ยังไงก็ไปติดตามในวิดีโอดีกว่าค่ะโอเคค่ะ แล้วก็มาเริ่มเตรียมผิวกันก่อนนะคะ ก็ลุคนี้นะคะที่จริงมันแต่งตาแต่งคิ้วอะไรน้อยมาก เพราะฉะนั้นเราต้องให้การ ใส่ใจเกี่ยวกับการดูแลผิวพื้นฐานนะคะ แล้วก็การลง cc cream ที่ดีนะคะ เพื่อให้ดูลุคดู glow ดูผิวสุขภาพดีนะคะค่ะหน้านี้นะคะก็ยังไม่ได้ทาอะไรนะคะ แค่ทาเอ่อเป็นพวกบำรุงปกติ แล้วก็มีครีมกันแดดนะคะ ตัวแรกที่จิ๊บอยากจะใช้ค่ะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเอ่อ cathydoll ค่ะ water splash essence นะคะ with L glutathione นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็คือที่เขา กำลังฮิตกันอยู่ช่วงนี้ที่มันบอกว่าเป็นครีมน้ำแตกนะ ชื่อแอบแอบติดเรทนิดนึง คือเวลาใช้ทำไมถึงน้ำแตก เดี๋ยวจะลองทำให้ดูก่อน เวลาบีบมามันจะเป็นครีมขาวๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอเวลาเราถู ถูไปสักพักมันจะมี มันจะมีน้ำอ่ะ เห็นไหมเออน้ำค่ะ อืมแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมน้ำมาเลยไหมเออเนี่ยเขาถึงเรียกว่า water splash นะคะ ก็คือมันจะทำให้ผิวขาวใสได้ในทันทีดูดูจากตัวอย่าง product ได้นะคะ จากหน้าดำเป็นหน้าขาวเป็น quick step นั่นเองนะคะ ก็อันนี้นะก็เลือกที่เอามาใช้ลงก่อนตัวแรกเลยนะคะ เป็นการบำรุงหน้า เพราะว่าเวลาเกาหลีเนี่ยลุคส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยเขาจะเป็นแบบใสๆนะแล้วก็แบบชุ่มๆฉ่ำๆแล้วรู้สึกว่าเออตัวเนี้ย ใช้แล้วหน้ามันฉ่ำดี มันรู้สึกว่าเออมันน้ำมันไปช่วยเติมแบบเซลล์ให้มันดูแบบตึงๆอ่ะเออจิ๊บชอบอะไรเงี้ยก็ก็ใช้มาสักสองสาม สองสามวันแล้วนะก็รู้สึกเออโอเคอะไรเงี้ยก็จะใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทาก่อนไอตัวเนี้ยเขาบอกว่ามีเขาจะมีตัวอะไรนะนาโนเทคโนโลยีนะคะทำให้ตัว essence ของในครีมอันเนี้ย มันซึมซาบเข้าสู่เซลล์ผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไอตัวน้ำที่มันออกมาจากครีมที่เมื่อกี้ทาให้ดูมันเป็นน้ำแร่เขาบอกว่าเป็นน้ำแร่จากเทือกเขาสูงในประเทศเกาหลีนะก็เหมือนกับที่เขาโฆษณากันที่ว่าเออประเทศเกาหลีทำไมเขาถึงผิวดีเนี่ยเขาก็จะมีพวกแนวเนี่ยเป็นเทคนิคนะคะค่ะ พอเราลงตัวนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะลงอันนี้ทาทาปกติทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ก็เหมือนเป็นตัว essence บำรุง มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะจิ๊บชอบ อืมใช่ใช่มีกลิ่นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อ่ะตัวต่อไปที่เราจะลงนะคะ หลังจากที่เราลงตัวบำรุงตัวนี้แล้วนะคะ ก็จะเลือกใช้ cc cream ค่ะ วันนี้เป็นลุคเกาหลีนะ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเครื่องสำอางเกาหลีมาใช้นะคะ จะได้ให้มันเกาหลีของจริงนะคะ โอเค ตัวนี้ค่ะเป็น cc cream นะคะของ cathydoll เหมือนกัน ต่างกันยังไงนะคะ ก็มันมีสองหลอด เวลาไปซื้อก็จะมีสองสีนะคะ มันก็ดูข้างๆตรงนี้นะคะ มันจะมีเขียนว่า green นะคะ เบอร์สองกับ เอ่อเบอร์หนึ่ง light beige นะคะ ก็ถามว่า ผิวยังไงเลือกสียังไงนะคะ เมื่อกี้ลองไปศึกษาผลิตภัณฑ์มาแล้วนะคะ เขาบอกว่าสีเขียวนะคะ สีเบอร์สอง green เนี่ยนะคะ เหมาะสำหรับสาวที่มีผิวขาวนะคะ ขาวอ่ะ เราต้องการให้ขาวยิ่งขึ้น ให้มันดูแบบ bright แบบฉันขาวแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องเลือกสีเขียว ส่วนสาวไทยผิวสองสีก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ ถึงแม้ว่ามันเป็นเบอร์หนึ่งเขียนว่า light beige เขาแนะนำให้สาวไทยใช้เบอร์นี้ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าของคุณจากหน้าที่มีสีสองสีเนี่ยกลายเป็นหน้าที่ขาวได้ ถ้าคุณเอาเขียวไปมันจะหน้าเขียวนึกออกไหมคุณควรจะต้องเลือกสี light beige สำหรับสาวผิวสองสีนะคะ ส่วนวันนี้ของจิ๊บนะ จิ๊บเลือกที่จะใช้สีเขียว เพราะว่าผิวจิ๊บขาวนะคะ ส่วนเดี๋ยวตัวเนี้ยที่จริงเมื่อกี้ลองเนื้อแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลองบีบให้ดูก็ได้อ่ามันก็ไม่ได้ดำมาก เพราะฉะนั้นจิ๊บว่าจิ๊บก็ใช้เบอร์หนึ่งได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าเออวันนี้ฉันอยากได้ลุคขาวมากแค่ไหน ถ้าอยากได้ขาววอกๆเลยก็ใช้สีเขียว แต่ว่าถ้าอยากได้ขาวเป็นธรรมชาติก็สีเอ่อสีหนึ่ง light beige นะคะเอ่อข้างในนะคะก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ ฉันชอบลายเสือดาวนะ ฉันก็เลยคิดว่าอันนี้น่ารักนะคะ ก็อ่ะสีเขียวนะคะ เรามาดูก่อน อ่ะเดี๋ยวจิ๊บลองบีบสี light beige ให้ดูก่อนก็ได้นะคะ สี light beige ที่จริงมันมันมันไม่ดำอ่ะ เออมันมันผิวขาวก็ใช้ได้เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ถามว่า cc cream ดียังไงนะคะ ก็คือเราเริ่มจากแต่ก่อนมันฮิต บี บี ใช่ไหมอ่ะระหว่างที่เราเมาส์ไปเราขอลงสีเขียวไปก่อนนะ อันนี้จะลงสีเขียว เขาบอกว่า cc cream เนี่ย นวัตกรรมมันก็พัฒนาขึ้นนะนะ จาก บี บี นะ ก็เปลี่ยนเป็น ซี ซี ใช่ไหมพอ ซี ซี เนี่ยเขาก็จะมีพวกแนวแบบ นวัตกรรมใหม่ๆลงไปทำให้ ผิวกระจ่างใสกระจ่างแสงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เนื้อครีมไม่เป็นคราบเกลี่ยง่ายอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันก็พัฒนาตาม ตามเขาเรียกว่ายุคสมัยนะ บี บี ก็เก็บซะเชยแล้วนะตอนนี้ต้องเป็น ซี ซี นะจ๊ะอ่ะก็ทานะคะก็เวลาเกลี่ยมันเกลี่ยง่ายนะคะเห็นไหมคะ มันไม่ยากนะ คือบางยี่ห้อนี่เหนียวจริงๆ เออเกลี่ยไปก็เป็นคราบนะ ซี ซี บางยี่ห้อก็ลองลองดูแต่บางยี่ห้อนี่ก็ก็ดีนะก็ตัวนี้มันถ้าใครที่ไม่ชอบเนื้อแบบหนักๆโอเคถ้าใครชอบเนื้อหนักๆก็ต้องไปเลือกที่มันเหนียวหน่อยแล้วคุณก็ต้องมา warm ก่อนไม่ใช่มันไม่มันไม่ไม่ดีนะก็ดีแต่คือคุณต้อง warm นานหน่อยแล้วก็มาโบะโบะบนหน้าใช่ไหมแบบแตะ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 อันนั้นคือสำหรับ ซี ซี ที่หนาแต่ส่วน ซี ซี ตัวเนี้ยที่ลองใช้แล้วเนื้อมันบางก็เลยแบบฉันไม่ต้องแบบ ใส่ใจกับมันมากคือทาทาไปมันก็เออ ใสแล้วก็ไม่ต้องเกลี่ยนานแบบ ซี ซี ที่มันหนานะคะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ถ้าใครใต้ตาไม่คล้ำคอนซีลเลอร์ก็ข้ามไปก็ได้นะคะแต่ของจิ๊บจะค่อนข้างคล้ำนิดนึงนะคะแล้วลุคเนี้ยคืออยากให้หน้าหน้ามันใสเพราะฉะนั้นถ้าตาต่ำอะไรเงี้ยควรจะกลบด้วยคอนซีลเลอร์นะคะอันนี้ก็ใช้ของ Bobbi Brown นะคะคอนซีลเลอร์ธรรมดาเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ สมดแล้วอันนี้นะคะ ตึง ก็ลงใต้ตานะคะ พวกนี้นะคะอย่าเน้นชุ่ยนะคะเน้นละเอียดนะคะเพราะว่างานพวกนี้เนี่ย มันเป็นงานที่แบบ มันแต่งอ่อนเพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องใส่ใจกับรายละเอียดการลงคอนซีลเลอร์ลง cc cream ลง แป้งอะไรต่างๆเงี้ยค่ะมันมันมันจะได้แบบออกมาดูแบบเนี้ยบจริงๆผิวฉันสวยผิวฉันเรียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปเราจะลงแป้งนะคะแป้งวันนี้เราจะไม่ใช้แป้งผสมรองพื้นไม่ใช้แป้งฝุ่นอัดแข็งอะไรทั้งนั้นเราจะใช้ใสๆอะค่ะคือจิ๊บเห็นหลายยี่ห้อนะคะแต่ว่าคือจิ๊บได้ลองใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ cartrice นะคะชื่อว่า Prime and Fine Translucent Loose Powder นะคะมันจะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้ เนื้อสีขาวเลยไม่มีสีนะคะก็ถ้าถามว่าเคยเห็นยี่ห้ออะไรอีกเห็นจุ๊บใช้ของ แม็ก นะคะ มันจะเป็นแบบคล้ายๆซิลิโคนก็ได้แล้วก็เห็นวันนั้นช่างแต่งหน้าใช้ของ Bobbi Brown นะคะหรือว่าของยี่ห้อ Essence ก็มีนะคะ Essence ก็จะถูกหน่อย cartrice ก็จะมันกลางๆ แม็ก ก็จะแพงนิดนึง Bobbi Brown ก็แพงหน่อยแล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็ลองไปดูเอานะคะเราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะในการเซตนะคะ ลงให้บางที่สุดเพราะเราจะโชว์ผิวของเราวันนี้นะคะเราจะใช้คาบูกินะคะนิดนึงนะคะแล้วก็ เคาะแป้งออกนะคะแล้วก็ลงบางๆนะคะ บางๆจริงๆ ถามว่าทำไมไม่ใช้แป้งฝุ่นสีสี เพราะว่าลองใช้ตัวนี้นะคะ กับลุคนี้รู้สึกว่ามันบางดี แล้วก็หน้ากระจ่างใสโดยที่แบบไม่ต้องมีความรู้สึกของแป้งหนักๆมานะคะ ลองลองไปใช้แป้งไอ้เขาเรียกแป้งเนื้อแบบเนี้ยสีแบบเนี้ยดูลองไปหาซื้อมาใช้ดูเออจะว่ามันก็โอเคนะคะ หลังจากที่ได้ลองนะคะ ก็ลงบางๆอย่างนี้นะคะต่อไป นะคะเป็นตา วันนี้นะคะตาที่จะเลือกใช้นะคะ ก็จะเลือกใช้อายแชโดว์ของเกาหลี เพราะว่ามันเป็นลุคเกาหลีถูกไหมเราก็อยากได้ของเกาหลีมาใช้วันนี้จะเลือกใช้ของ missha ค่ะ หาแป้งก่อนโอเค missha อะไรเนี่ย Signature Velvet Art Shadow นะคะ สีชมพู วันนี้ขอลงเป็นสีชมพูเนาะ โอเค ค่ะ มันจะมีเอ่อสีทั้งหมดเยอะอยู่ แต่เราคิดว่าเราจะใช้แค่ประมาณเนี่ยไล่ๆกันหนึ่งสองสามสี่สีสีอ่อนๆเนี่ยนะคะ โอเคขอลงสีขาวที่สุดตรงช่วงโหนกคิ้วนิดหน่อยก่อนนะคะ ให้รู้สึกว่าสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะไล่ไปสีที่สองนะคะ สว่างน้อยมาหน่อยนะคะ ก็ใต้โหนกคิ้วลงมานะคะ ตึงๆ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชมพูนี้ข้ามไปขอเป็นชมพู ชมพูเนี่ย ชมพูเนื้อเนื้อตรงนี้จึ๊กร่องใหญ่นี้นะคะ ใครมี palette สีชมพูอ่อนๆที่บ้านที่ไม่วิงมากก็ใช้ได้นะคะ เราจะลงตรง eyelid นะคะ เปลือกตานั่นเอง ไม่ต้องหล่อบงหล่อเบาเลยนะวันนี้ทาหน่อยๆ ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะเขียนอายไลเนอร์นะคะ อายไลเนอร์นะคะ ก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์ดินสอข้างใต้ตาก่อนนะคะ ใต้ตาข้างในนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ยกเปลือกตานะคะ แล้วก็ค่อยๆระบาย นะคะ ค่ะ ต่อไปตาล่างนะคะ แล้วก็จะเขียนนิดหน่อยนะคะ ข้างในนิดเดียว ค่ะ แค่ถึงประมาณสักครึ่งตานะคะ ค่ะ ส่วนตาบนนะคะ เมื่อกี้ที่เราลงดินสอไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงเป็นเจลไลเนอร์นะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ประมาณนี้นะคะ สักนิดหน่อยนะคะ ให้มัน มีลายของ เส้นนิดหนึ่งนิดเดียวพอนะคะ ก็ นะคะ บางที่สุดเท่าที่จะบางได้นะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้อายไลเนอร์นะคะไซส์เล็กๆสองข้างนะคะ ก็เอาเล็กที่สุดเท่าที่คุณทำได้แล้วกันนะคะ ของจิ๊บจะชอบไซส์ประมาณนี้ คือไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะคะ ให้มันพอมีอายไลเนอร์บ้างไม่งั้นจะรู้สึกแปลกๆนะคะ เราก็จะมาลงที่หัวตานะคะ ด้วยสีสว่างที่สุดที่อายแชโดว์ใช้เมื่อกี้นะคะ สีเนี้ยค่ะ สีที่สว่างที่สุดนะคะ ก็ใส่ตรงหัวตานิดเดียวนะคะ ให้รู้สึกว่าเออสดชื่นขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้มันแบบวิงวิง จะใช้ มาสคาร่าค่ะวันนี้จะไม่ใช้ขนตาปลอมนะคะ แล้วก็ดัดขนตาค่ะ เราเลือกใช้มาสคาร่าสองแบบในครั้งนี้เลย เพราะว่าในเมื่อเราไม่ได้ติดขนตาเราก็อยากให้ขนตาเราเด้งใช่ไหม เราจะเลือกใช้ตัวนี้ค่ะ Missha Signature Technical Up นะคะมาสคาร่านะคะ จะมีรุ่น Volume กับรุ่นเอ่อ Volume กับรุ่น Lash นะคะ อืม Lash ก็คือ Lash ก็ยาวนะคะ Volume ก็ หนานะ แล้วก็เราจะเลือกใช้ Lash ก่อนให้มันยาวก่อน แล้วเราค่อยมาปรับ Volume ให้มันหนาขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ ปัดก่อนนะคะ ถ้าเป็น Lash มันจะเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปรอบสองจะต่อด้วยหัว volume นะคะ หัว volume จะเป็นปลายตรงๆแบบนี้ ค่ะ ก็ ปัดเข้าไปนะคะ นะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขนตาล่างเหมือนกัน คิ้ววันนี้ก็จะใช้สีอ่อนลงมานิดนึงนะคะ เป็นของ Skin Food สำหรับเขียนคิ้วเลยที่เขาจะให้ซื้อเป็นแยกๆแบบนี้นะคะ ก็ ไม่ต้องเน้นแบบเข้มมากนะคะ แล้วก็ให้เน้นเป็นคิ้วของตัวเองที่ก็จะวาดตามรูปคิ้วที่จะมีนะคะ แล้วก็ ลากต่อไปอีกนิดเดียวนะคะ ไม่ได้เน้นนะโหแบบคิ้วแน่นคิ้วหนักอะไรเงี้ย คือลากหางเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ นะคะ เคยเห็นไหมสาวเกาหลีคิ้วจะสั้นๆนะเขาไม่ได้แบบโหคิ้วงงยาวลากไปถึงหูเลยไม่ใช่ นะ ก็แค่ ให้มันพอแบบ มีสีเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะคะ ค่ะ พอเราได้คิ้วที่ง่ายๆนะคะ เราก็จะมาลงแก้มค่ะจิ๊บก็จะใช้ของ missha นะคะ The Style สี พี เค ศูนย์หนึ่ง เป็นชมพูนมนมอ่อนๆนะคะ ในการทานะคะ เวลาทาเราทาตั้งแต่โหนกแก้มนะคะ ไล่เป็นตัวสีแบบนี้นะคะ ยิ้มก็ได้ค่ะ แล้วก็เน้นตรง หน้าแก้มนิดนึงนะคะ ให้มันมีสีอ่อนๆนะคะ เกาหลีนะเขาจะไม่ได้แบบเฮ้ยเน้นแก้มมากอะไรอย่างงี้ เกาเกาอย่าลืมเราต้องเกาอันนี้ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราป๊อปสีที่หน้าแก้มด้วยสีแองเจลิก้าของ NARS นะคะ ให้มันมีวิงวิงนิดนึง นิดเดียวนะคะ ตรงหน้าแก้ม ใกล้เสร็จแล้วนะคะ โอเค ตึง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  ค่ะ ต่อไปเคล็ดลับของเราวันนี้ นะ คือ ตัวไฮไลท์นะคะ เพราะว่าเกาหลีเขาจะเน้นหน้าเงาใช่ไหม วันนี้จิ๊บก็จะเลือกใช้ตัวนี้ค่ะ แม็ก Mineralize Skin Finish นะคะ สี Soft and Gentle นะคะ เป็นวิงวิงแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ Cartrice นะคะ Prime and Fine นะคะ Highlighting Powder for อ่า uh, Luminous Glow นะคะ ก็คือเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีออก ชมพูนิดๆนะคะ เมื่อกี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ โอเค เราก็จะเลือกใช้ แป้งที่ใช้แป้งทาแก้มอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ให้กระจายมาก อยากให้มันอยู่กับหน้าเรานะคะ ก็เน้นตรงโหนกแก้มก่อนนะคะ ของแม็กนะคะ ลงไฮไลท์ให้มันวาวๆค่ะ ตรงที่แสงกระทบนะคะ ลงไปเลย ค่ะ เสร็จแล้วลงตรงหน้าผากค่ะ ที่แสงกระทบนะคะ แล้วก็จมูก นะคะ ก็คาง ให้มันดูแบบวาว ดูนี่ก็อาจจะแบบไม่ค่อยวาว แต่เดี๋ยวถ่ายรูปจะเห็นว่าเออมันมันดู glow มากๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลงทับอีกทีด้วยของ Catrice เนี่ยนะคะ Catrice นะคะ ตรงแก้ม ตรงโหนกแก้มเหมือนกันนะคะ หน้าผาก จมูก แล้วก็คาง ค่ะ แล้วก็ขอกดตรงอ่า ตานิดนึงนะคะ ตรงเปลือกตาตรงกลางนะคะ นิดนึงนะคะ ก็ glow แล้วนะคะ สุดท้ายท้ายสุด ขอลงเป็น gloss ง่ายๆนะคะ ให้รู้สึกว่าเออมีสีสันนิดนึงนะคะ จิ๊บก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ missha นะคะ Signature Glam Art Triple Lip เอส พี เอฟ สิบ นะคะ สี ที พี เค ศูนย์หนึ่ง Mambo Pink ค่ะ เป็นชมพูตุ้งอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องป้ายเยอะมากนะคะ แล้วก็เมมเอา ให้มันมีแบบสีนิดหน่อยนะคะ เอามือกดๆเอาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ ลุคเกาหลีนะคะ เป็นอะไรที่แต่งง่ายมากๆนะคะ ก็แบบ ไม่ต้องมีขนตรงขนตาอะไรเลย แค่แบบว่าลุคให้มันดู glow glow มีไฮไลท์คู่ใจนะคะ แล้วก็มีอายไลเนอร์นิดหน่อย มาสคาร่าคู่ใจแค่นี้เองก็เกาหลีได้แล้วนะคะ ก็เป็นลุคง่ายๆที่ใครๆก็แต่งได้เป็น everyday look ของของหลายๆคนที่คนที่แบบช่วงนี้กำลังอยากได้นะคะ ถามว่า เออมีคนบอกว่าเออกลัวลุคเกาหลีว่าเออพี่มันจะดูฉ่ำไปไหมระหว่างแบบไปข้างนอก ถ้าเป็นคนที่หน้าไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรหน้ามันมากก็ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรกับลุคนี้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณหน้ามาเลยคุณก็ drop พวกไฮไลท์ลงมานิดนึงก็ได้ค่ะ จะทำให้ดูหน้ามันน้อยลง แต่ถ้าใครเคยชั้นเกาหลีจ๋าก็เน้นฟาดไฮไลท์ลงไปเยอะๆนะคะ มันจะได้ดูแบบฉ่ำๆนะคะ นิดนึงนะคะ โอเค ก็เป็นลุคง่ายๆนะคะ ที่สอนทำในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชม แล้วเดี๋ยวจะทำวิดีโอใหม่ๆมาให้ดูค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의 beautiful.
나는 너무 이뻐. 난 참 섹시해.